ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับผมมาเล่นในพื้นที่ไร่แต่ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ไร่ก็เหลือแค่หมด สามหมื่น นะครับรออีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวหมด แปดหมื่น ก็มาถาวรแล้วและภารกิจหลักๆของผมวันนี้เนี่ยก็จะมาล่า ที เจ็ด หรือว่า thermal นั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีไปและก่อนจะเริ่มดูคลิปเนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับไป Z GlodTH ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไวหายห่วงใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และมีโปรโมชั่นให้ร่วมสนุกอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะลิงก์อยู่ใต้คลิป และในเกมนี้เนี่ยผมเอาปืน อาร์ พี เค มาครับกระสุนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นกระสุนสายขาวนะครับกระสุน บี ที มีเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาเล่น map ไล่นี่แหละ ในไฮรูทมีคน แต่เรามาเปิด safe ก่อนดีกว่า ปึ๊บ พื้นที่ไร่สามหมื่นจะมีอะไรดีไหม หุ้ย เวรและแล้วเรามี safe แค่สองช่อง เคาะซ้ำกำซ้อนครับ safe เนี่ยมีแค่สองช่องแบบนี้เนี่ยวิ่งยาวสิครับรออะไร ปึ๊บ แต่เราไม่ได้กลัวเราวิ่งสวนเลย อุ้ย ตรงกลางบวกกันยับจัด มีเสียงสไนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงปืนเมื่อกี้ไม่ได้ยิงผมนี่หว่า ตายดึง รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแยกเล่นครับเป็นตัวสไนเดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวของแดงตกแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยอุ้ย ศพร่วง ไปแล้ว น่าจะโล่งนะฝั่งนี้ ไปแล้วจ้า <laughs> เกมโคตรเร็วอ่ะ แล้วไม่มี safe ด้วย ห้าแสนห้า หวานเจี๊ยบ ในเกมนี้ก็เอา อาร์ พี เค มาเหมือนเดิมครับลายวิ่งของผมก็มีง่ายๆครับวิ่งไปทางลายคอกม้าหาตี้ไหน นี่ข้างหลังเรามีนะเว้ย ไม่เอา ฟังจากเสียงปืนแล้วไม่น่าใช่ทีเจ็ด ที่เดิมเวลาเดิม ของแดงเหมือนเดิมหรือเปล่า โหยิงแรงมากเลยว่ะคุณบอทตัวนี้ สามช่องมา safe เนี่ยโคตรเกลือเลยแต่ไม่เป็นไรครับไปเดี๋ยวเราไปเดินหาคนกันต่อดีกว่า เฮ้ยเก็บเสียง บนหอเหรอ วิ่งใส่เลยครับในวันนี้ น่าอยู่ข้างล่างนะ บนหอ ตายหนึ่ง ซ้ายมีตัวหนึ่งเมื่อกี้ มันมีคลื่นอยู่อะ คือเราเล่นระยะได้อยู่ เฮ้ยเจอแล้ว ตายหูอกแดง ก่อสี่ช่วยชีวิตเราไว้ ไม่รู้ว่าหมดยัง แต่ได้ยินเสียงแค่นี้ แสดงว่าเขาเกิดแถวนี้แน่เลย เหมือนจะมีแค่นี้วะ
Squad one, head for the fighting.
โอ้ มันรวมร่างอยู่กับบอทเลยนี่หว่า โอ้ย เอฟ สองพัน มียาอะไรไม่รู้ให้เต็มไปหมด ใส่ก่อเข้าไปด้วย ไอ้พวกนี้ระเบิดเยอะ เอ เค สิบสอง ระหว่างที่ผมกำลังเก็บของเพลินๆเนี่ยตีฝั่งนู้นเนี่ยก็ดันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เฮ้ยมีคลื่นมา สองคลื่น สาม เหมือนจะตายหนึ่ง ปึ๊บ วิ่งถอยหาพื้นที่เล่นก่อนปึ๊บ ตายหนึ่ง นี่น่าเป็นตัวที่ล้ม เฮ้ยเราทิ้งยาไปแล้ว เล่นระเบิดครับ กูสโมกไปเอายา ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา อุ้ย ตาย หมดปะวะ หนึ่งสองสามตัวครับ เหมือนจะหมดว่ะ ไอ้กระเป๋าเราอยู่ไหนวะ นี่ไงโอ้โหหาตั้งนาน ต้องรีบเก็บรีบไปแล้ววะ เอ เค สิบสองเอาไปแค่ของแต่งแล้วกัน แต่งดีอ่ะ มาเต็มเต็ม เอ็ม พี พี ไม่เอาอะ แล้วทำไมเราไม่เอาใส่ยงบานนี้ไปวะเออ เออเนี่ยจบ ประมาณนี้แล้วกัน หมวกอีกใบหนึ่ง อันนี้ปืนอะไร เอ เค เอ็ม เกาะห้า มียาสเต็งโอเคสวย ลองใส่เกาะ แม็กนี้ใส่ติดมือ ไม่ทายนี่เก้าพันเลยเหรอแพงจัง ไม่เอาไปแล้วกัน น้ำหนักมันเกินเพราะระเบิดนี่แหละ นี่เรามีกระเป๋าหนังนี่ ทำไมเราไม่เอาไปซ้อนโอ้ซ้อนไม่ได้ ไม่เป็นไร โอ้หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า พี เค ซี พี โอเค ซ้อนสามชั้นละ น่าจะเอาไปได้แค่ของแต่งนะพวกนี้ ท้าย สโคปติดมือ กระสุนอะไร ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยบอสนี่หว่า ทิพายละ มันมาอยู่อะไรตรงนี้นี่ เฮ้ย เฮ้ย ตาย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  เวนเลือดเหลือเก้าสิบ เราต้องรีบหนี มีคนมาแล้ว ไป เก็บแค่ศพบอสบอสพอ ว้าว อิ่มอิ่ม ห้าแสนสามยิงไปห้าตัว เรามาต่อในเกมนี้กันต่อดีกว่าครับ ปืนเนี่ยก็เป็น อาร์ พี เค เหมือนเดิมครับ ไม่ตกสักทีกระสุนเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้
คุณจะอยู่ในโลกของคุณหน้าตา
ไหนดูซิเซฟเป็นยังไงบ้างอุ้ย
พี่ว่ายังไม่เคยดู
เอ๊บ
รู้ว่าคุณจะอยู่เป็นสัญชาติอะไร
และในเกมนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงเพื่อนแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยจริงๆ เขาได้ยินเราปะวะ มุมสวนไงแค่ล้มด้วย ความยาวก่อนอกแดง เฮ้ยเพื่อนเข้ามาแล้วไกลๆยังไม่ซ้ำครับปล่อยปล่อยไว้ก่อน เพื่อนเขาจะได้เร่งเล่น เพื่อนเขาจะได้กล้าเข้ามาเล่น ตีวงกว้างแล้วผมตีวงกว้าง
เสียงอะไรคืออะไรอ่ะ
ตายตีเดียวกันไหมเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วข้างบน อีแม่งหลบมุมพอดี ตายหนึ่ง
อ๋อ
นี่ผมรับสองตี้เหรอวะ เดี๋ยวไปรับฝั่งนู้นต่อ
มันมาแล้วเหรอ
ถ้าไม่มีก็เก็บของนี่ครับ
ไม่ใช่เสียงหรอกมีดมันคมทุกเล่มแล้วมันจะไม่คมได้ไงวะ ไม่อะไรหรอกเพราะเรา
หกช่อง
เทนเซนเนี่ย
เวกเตอร์เหรอ
เกมไหนๆก็ต้อง
โอ้โหเอฟ ซี เอ็กซ์
โอ้ยดูดิ อย่าบอกนะเป็นมีดอ่ะ มีดในเกม ว้าว
ไม่มีแบนโลเลย บอกแล้วว่า
โอ้สอง มันต้อง
โอ้ เอ็ม โฟร์ อะไรวะเนี่ย มีเค้ก
เกิด เกิด
อุ้ย เอ็ม เก้าเก้าห้า นอกเซฟ
ไม่ใช่นะไม่มีสัญญาณ อ๋อแบรนด์เอลกาโต้นะขึ้นมา ขึ้นเอลกาโต้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเอลคือแบรนด์ มันไม่กิน เพราะว่าเรามีมือใช้สมองแต่ไม่กินแบน
มาดูซิตัวนี้ เอ็มโฟร์
เฮ้ยมีคุณคุณว่า
เหมือนกัน
คิดถึงจังเบย แล้วหูของคืออะไร เฮ้ยอันนี้มันดัน เดี๋ยว
แค่ปิดการโจมตี
แปดห้าห้าว่ะ
เอลแปด
โอ้ my
ห้าพันเก้า ต่อเลยแต่ว่าไปใช้โดนครับ ใช้โดน ที่ไหนเอว่ามีเดียทูพัท จะใช้มันก่อนนะไอที่มันเป็นโซ่มัน
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ลูกอะไรวะอุ้ยลูกเก้าเก้าห้าแม็กแม็กหกสิบ
เข้าไป
และระหว่างทางที่ผมจะเดินไปออกเนี่ย airdrop ก็ตกพอดีครับ ขอไปเปิดลุ้นหน่อยละกันเผื่อได้ของแดง แล้วนี่มัน airdrop จะได้อ้วนๆเลย โห กระสุนทอง มาขนาดนี้
พี่มอสดูดิพี่มอส สี่สิบห้าแล้ว ดูยังไงเนี่ย มีอะไร
เกาะ โอเอวัน
เกมครบรอบหนึ่งปีแล้วนะเว้ยเปิดนานกว่าเอฟเอีก
ไปแล้วจ้า
นั่งก่อนนะ
คงไม่มีตัวดักหรอกมั้ง ว้าว
มีแชทวะเสียใจด้วยยศ
ว้าว ใช้ได้อยู่
กินไม่ได้
สี่แสน ไม่เจอ thermal เลยนะ วิ่งตั้งหลายตาละ สามตาละ โอ้โห เกิดปลายสายเลยเว้ย ในเกมนี้เนี่ยผมมากับปืน เอ็ม โฟร์ ครับ กระสุนเนี่ย เอ็ม เก้าเก้าห้า ไม่มีเกิดหรอ เฮ้ยต้นสายปะนะ และในตอนนี้เนี่ยผมได้ยินคนบวกกันอยู่ต้นสายครับ ทางที่ผมจะเดินไปออกพอดี ไปได้เวลาลุยกันละ เชื่อคนนี่หว่าตายหนึ่ง ตายสอง เหลือครึ่งเดียวได้อยู่ หมดยังวะ ระเบิดไปก่อนครับ ฝั่งนู้นมี ตายแล้วข้ามมาฝั่งนี้ก่อน นี่ไง โอ้ยโคตรแรงเลย เอ็ม พี ห้า หรอ เกือบตาย หลังจาก reset ตัวเองเสร็จเนี่ยก็กะว่าจะมาเก็บของฝั่งนี้ครับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ้าชิบหายแล้ว แล้วตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อยู่ไหนอะ ตัวนี้โดนฟอร์ ผมนี่วิ่งวนรอบเลยครับกาจะหาตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ให้เจอแต่ก็ไม่เจอใครเลยเก็บของดีกว่าเก็บเลยแล้วกัน เอ เค สิบสอง เอามาแค่ของได้ของเรา เอ็ม โฟร์ แม็กร้อยโอ้โห โอ้โห มาในรอบนี้กันบ้างดีกว่า รอบนี้เนี่ยผมเอา เอ อาร์ ห้าเจ็ด มาครับ ข้างหน้าเราเกิดไหมเนี่ย โกดัง ตอนนี้โกดังเงียบ ครับ เราวิ่งเลย จะวัดดอกเพื่อน แต่เราไม่เล่นตรงนี้นะ ปล่อยเขาไปครับ สู้ยากอะ เราเราไม่ชาร์จเขาดีกว่า เดี๋ยวแม่งโผล่มาจากหน้าต่างว่ะ เรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย แต่ข้างนอกไม่ใช่ว่ะ ข้างนอกคนทั้งตี้เลย เธอมอล่วงหนึ่งคนดู
Need help here! Cover fire!
โอ้ เกือบไปแล้วครับ สิ่งที่เราตามหาเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเอง เสียดายได้มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห เครื่องเนี่ยกำลังติดเลยครับ กลับมาจับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม เก้าเก้าห้า ดีกว่า เกิดแบบนี้วิ่งสวนให้ไวครับ เฮ้ย มาแล้ว ดักเลย สองตัวปะ มาอีกตัวหนึ่งครับ ล้ม แค่ล้ม อ๋อ มียาชุบตัวเอง นี่เกิดตรงนี้แม่งโคตรดีเลยนะเว้ย ได้ยิงฟรีจัดอะโอ้โห โอ้ย ก็ได้อยู่ของทอง มีเป่า เอ็ม พี มาปะเนี่ย ผมไม่สน ตรงนี้อีกครับ แกะตรงนี้ไป อืม เกินน้ำหนักเกินวะเฮ้ยเราแต่เรามียาฟ้า แป๊บเดียวครับเกมนี้ ต่อไปก็ วิ่งไปออกแค่นั้น น่าจะไม่มีใครแล้วมั้งต้นสายเนี่ย เฮ้ย อ๋อ นั่นบอท โอ้โห ตกใจหมด ว้าว ถือว่าโอเคนะ ได้มาสองเซต ห้าแสนสาม สวยงามดิ เรามาต่ออีกสักเกมดีกว่าครับ เกมนี้เนี่ย เอา เอ็ม โฟร์ มาเหมือนเดิมครับ ลายวิ่งเนี่ยก็จะไปที่คอกม้าเหมือนเดิม พยายามอย่าไปเล่นหลังนะ เพราะว่า มันออกยากอะ ถึงยิงได้ก็จริงนะ มันออกยากอะ พยายามไปเล่นแถวกลางๆครับ เราไม่สนครับ อ๋อบอท โอ้โห ตกใจหมด เฮ้ย เขาจะมาทางนี้ป่าวะ บอทห่อยังไม่ alert เลย วิ่งตัดกลางเหรอวะ เฮ้ย เนี่ยหน้าเรานี่แหละ หน้าเรานี่แหละ เก็บเสียงไว้ก่อน เขาน่าจะยังไม่ได้ยินเสียงเรา อ๋อ อ๋อมีคนดักมีคนดักอยู่หลุมผมเว้ย หรือเปล่าวะอ๋อข้างบนข้างบน เจ็บหนึ่ง ไม่ตายว่ะดู เมื่อกี้เห็นสองตัวนะ เล่นเลย เขาน่าจะสไนครับ เฮ้ยเห็นแล้วตัวหนึ่งตรงนี้ เข้าหัวตายไปหนึ่งครับ ตายสองครับ มีแค่สองตัวเหรอ เช็คให้ชัวร์ดีกว่าเดี๋ยวโดนหลอย นี่ไงตายสามครับว่าแล้ว ประสบการณ์มันบอกมา โอเคกล่องนู้นยังไม่ได้เปิด อุ้ย ตายครับโอ้โหสกูป ซูมเห็นยันดวงตาโอเคหมดแล้วสี่ตัว รีบเก็บไว้ก่อนนะ อุ้ยคนนี้ก่อหกโอ้โหแต่ก่อหกพังแล้ว ต่อขาไม่เอา โอ้โห ยาวบื้อเลย เย็บได้อยู่ ว้าวตัวนี้ อาร์ พี เค เอาไปได้อยู่ครับ หวานเจี๊ยบ แบบออกดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ศพใครอะ โอ้โดนโมซี่ในตัวนั้นยิงเว้ยไอตัวที่ผมฆ่า เฮ้ยภาพดับ มันโดนโมซินไอตัวที่ผมฆ่า ยิงเว้ย เอาละ เสียงใครวะ ไม่รู้แหละเก็บของก่อน เอาไปแค่ของแต่งก็ได้ กิบมือกิบเอียง เลเซอร์ ตะโขบ แม็กโอเค มีแม็กหนึ่งนี่หว่า ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับพื้นที่ไร่ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย